มีนาะคม2568เป็นวันที่60ที่ข้าพาเจ้านาสาจินตนาต้นง,งามขอถวายเีิงสุดสาทยายพระสุดพระปริตและมงต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอจารทั้งหลายขอจิตของข้าพาเจ้าจงตั้งมั่นมีสติลึกได้มีสมาธิจดจ่อในภระพยัญชนะในบทสดอย่างตอนนง่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกะวาลายัยโสอัตตาขจันตุเทวดาสทธรรมัมุนิธาชัาส,สนันโตสัคโมคะทางสักขีกามีจารุเปคิริสิขาละ,ะะละเตจันตะลิเขวิมานิทีเรเัตเถจะคาเมตาลุวะนะระหะเนเคหะวัตถุมหิเคเตภูมาจายันตุเทวาชลธาระวิสานียะขะคันทพานาคาติทันตาสันติเก อย่างโมนิวะพระวจนะสาโทมีสุนตุธรรมสวรรการโลอยัมพัทันตาธรรมสวรรกาโลอยัมพัทันตาธรรมสวรรกาโลอายยมพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนไตายอิมินาสกาเรนะพุทังอภิูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆอภิูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนไตายอรหังสมมาสัมพุทโธภาควาพุทังภวตังพิวาเทนิ ว่าคโตรพระพาตาธรรมบังนามาัามีสุปฏิปโนพระเขโตสาวักสรงโคสรง บทที่4ี่บทสวดนามกาลสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะโตระโตสมาสมุทัสสะนโมตัสสะภะคะโตระโตสมาสมุทัสสะนโมตัสสะภะคะโตระโตสมาสมุทัสสะบทที่5บทสวดไตสรณะธรรมนาปาถะพุทธังสรณังขชามิธรรมังสรณังขชามิสังฆังสรณังขชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังขชามิทุติยัมปิธรรมังสรณังขชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังขชามิตติยัมปิพุทธังสรณังขชามิตติยัมปิธรรมังสรณังขชามิตติยมปิสังขังสรนังขชำมิ บทที 6, ่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิมีสารนังอัญญ์คุโฑมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจะวะเชนะสัตถิมโหตุสัพพทานาทิมีสารนังอัญญ์คามโมมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจะวะเชนะสัตถิมโหตุสัพพทานาทิมีสารนังอัญญงสังโฆมีสารนังวะรังเอเตนะสัจจะวะเชนะสัตถิมโหตุสัพพทานบทที่7พุทธานุสติอิติวิโสภควาละหังสมาสัมุทโววิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุนุตตโรปุริสกัสสานิ สัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภคปกติบทที่8ธรรมานุสติสวากาโตภควตาธโมชนทิติโกกากาลิโกเอหิมัสิโกโอปะเนจิโกปจตังวิธิตาโปวินิยหิติบทที่9สังฆานุสติสุปฏิปนโนพุทโตสาวกสังโฆชุปฏิปนโนพุทโตสาวกสังโฆยายปฏิปนโนพุทโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปนโนพุทโตสาวกสังโฆญาทิทังจตาริปุริสัยโยคานิอัฏฐาปุริสสะปุฆลาเอสะพุทโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะรนิโยอนุตตตตตััังงปุญญกิเโลสสา